รู้ไหมทำไมกาวิกถึงฮิตในไทย เพราะคนไทยเจอแดดแรง มลภาวะเยอะ ผิวเลยอ่อนแอ กาวิก 5X Ceramide Gel ตัวนี้นะคะ Gravich Moisturizer Complex 5X Ceramide Gel เลยตอบโจทย์ ด้วยการฟื้นเกาะผิวนะคะ ให้แข็งแรง เนื้อเจลบางเบานะคะ เนี่ย เนื้อเจลบางเบา เหมาะกับอากาศบ้านเรา แถมราคานะ เข้าถึงง่ายจนรีวิวปากต่อปาก ใครอยากผิวสตรองผิวสวยนะคะ ต้องลอง เนี่ย คือบางครั้งนะคะ เราใช้อย่างตัวเรตินอลหรืออะไรเงี้ย เราก็ใช้ตัว ceramide เนี่ย ทาเป็นเหมือนแซนด์วิชอะนะ ก็ช่วยให้ผิวของเราแข็งแรง ทำให้ไม่แพ้ครีมตัวอื่นง่ายด้วยนะ คือการใช้ ceramide เนี่ยช่วยผิวแบบของเราแข็งแรงนุ่มมากเลย เนี่ยคือเราลอง test ให้ดูนะ คือนิ่มมาก ขนาดที่มือนะ แล้วที่หน้าจะนุ่มนิ่ม ผิวจะแข็งแรงขนาดไหน ต้องซื้อมาใช้ค่ะ จิ้มลิงก์สั่งซื้อมาลองใช้กันได้เลยค่ะ